สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับเพิ่งมาถึงยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้ล้างเลยนะฮะ รถเพิ่งเข้ามาเป็นรุ่น L4708DT นะครับ รถสภาพสวยๆใช้งานน้อยๆนะครับให้ดูภายนอกก่อน ทุกอย่างเดิมๆหมดนะฮะเจ้าของเดิมเขาก็ทำพวกกาดหน้านะฮะ กันเหล็กเอ้ยไม่ใช่กันไม้กันอะไรแทงนะครับไฟนุ่งไฟหน้ากระจังหน้าไม่มีแตกนะครับพอดีเขาขันน็อตนะครับผมเลยไม่ได้เปิดตะแกรงดู ซีลยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับพวกนี้สีเดิมๆทั้งหมดนะครับ มาร์คหัวน็อตอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับ ตอนคัด ไม่มีตัดนะครับ เดิมๆเนียนๆเลยฮะคันนี้คานไปดงไปดันนะครับรอยถลอกน้อยนะครับ47นี่รถเก่าเก่า10 ปีนะฮะคันนี้รถปี55ไมล์460 ชั่วโมงนะครับแท้ๆเดิมๆ เนี่ยดูพวงมาลัยครับ ชั่วโมงน้อยๆเนี่ยผมจะดูผิวนะครับพวงมาลัยถ้าเกิดมันสักๆอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะครับ ถ้าเกิดใช้สาวพวงมาลัยบ่อยๆมันก็จะมันเงาไปเลยนะครับ เนี่ยเข็มไมล์ขึ้นปกตินะครับตัวเลขก็วิ่งนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าตัวเลขไม่วิ่ง แต่ลองดูตอนแรกที่เขาแจ้งมา4660นะครับ แต่ตัวนี้มันขึ้นมาตัวเลขสุดท้าย2ละแสดงว่าไอ้ตัวไมล์มันขึ้นปกติอยู่ ยางก็เป็นยางเดิมติดรถใหม่นะฮะฮึงเอหรือเปล่าฮึงเอนั่นแหละ เดิมๆนะครับ เนี่ยยางหน้าก็ติดรถใหม่มานะครับยี่ห้อเดียวกัน400 ชั่วโมงนี่ก็ ไม่รู้ไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับเพราะแทบไม่ได้ใช้เลย ด้านท้ายเดิมนะครับไม่มีแกะนะครับฝาบนซีลล้อหลังซ้ายขวาไม่มีแกะไม่มี แกะไม่มีถอดอะไรเลยนะครับรถแห้งๆเลยเนี่ย ยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวล้างเนี่ยผมมารีวิวให้อีกทีหนึ่ง แต่รถพื้นฐานดีเลยนะครับ เครื่องเกียร์ ความรู้สึกในการขับเนี่ยดีเลยนะครับ ตึงๆนะครับเนี่ยพวก ชุดจับอะไรต่างๆเนี่ยยังตึงๆมืออยู่นะฮะ แป๊บเปิ๊บไฮดรอลิกนะครับเดิมๆไม่มีเสียรูปนะครับ เนี่ยเครื่องแห้งๆนะครับมาร์กโรงงาน ติดเครื่องอยู่ทุกจุด ด้านนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลเหมือนกันลูกหมากก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ รถเดิมๆนะครับคันนี้ถ้าสนใจเดี๋ยว ผมล้างแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้อีกทีหนึ่งครับ